ดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับแร็ปเตอร์สุดโหดนะ ตอนนี้เราก็ลง
กระจกให้แม่ด้วยลูก
ตอนนี้ผมก็ลงมาแล้วนะ เพราะว่ามันอยู่ในกรงแล้วนะแต่แร็ปเตอร์เป็นหมาสุดโหดมันถึงมันจะไม่กัดแต่มันก็ข่วนนะเตรียมเหลาเล็บข่วนตลอดนะ เดี๋ยวสักครั้งอะไรมันก็จะเหลาเล็บแล้วเสร็จแล้วเมื่อผมอยู่ด้านล่างไม่กัดแต่ข่วนอย่างแรง ผมก็ว่าอยู่ทำไมแผลมันเป็นรอยแบบรอยแบบยาวๆฉีกๆอะครับ แล้วก็เป็นรอยสีแดงๆแบบ ยาวๆนะแร็ปเตอร์สุดโหดนะฆาตกรหมานะ
เงียบไป
นี่นะ คลิปนี้รีวิวบ้านเลยไหมไม่ต้องดีกว่านะนานนะ
ไม่มีทางเลยฝนจะตกอีก มีแต่
เอาไปดูไดโนเสาร์แร็ปเตอร์กันหน่อยนะ
มีแต่ไม่ตกทั้งนั้น
แร็ปเตอร์ตอนนี้เราได้ถ่ายแร็ปเตอร์นะ
แล้วมันเข้า ออกประตูนี่ก็รู้เลย
โอ้โห เปิดไปแบบนั้นก็ขอลาไปก่อนคลิปนี้ก็มีแค่นี้